คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเมตตาสำแดงความรักของพระองค์แก่ข้าพงหลาย และได้ประทานความรอดของพระองค์แก่ข้าพงทั้งพวง แน่ทีเดียวที่ความรอดของพระองค์อยู่ใกล้คนที่เกรงกลัวพระองค์ เพื่อพระสิริจะอยู่ในแผ่นดินของข้าพงหลาย พระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีๆ และแผ่นดินของข้าพงหลายจะเกิดผล ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ประเสริฐและทรงพร้อมที่ประทานอภัย อุดมด้วยความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ร้องทูลพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์และไม่มีกิจการใดๆเหมือนพระราชกิจของพระองค์พระนามพระองค์ทรงอยู่ในนามอื่นใดทั้งพวงพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงสอนพระมรคาของพระองค์แก่ข้าพงหลายเพื่อข้าพงหลายจะได้ดำเนินในความจริงของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าบุคคลที่ไถนาของตนจะมีอาหารอุดมแต่บุคคลที่ติดตามการงานที่ไร้ค่าย่อมไม่มีสามัญสำนึกขอบคุณพระเจ้าที่ทรงตรัสสั่งสอนและทรงตักเตือนข้าพงหลายอยู่เสมอในแต่ละวันเพื่อข้าพงหลายจะไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระองค์ไม่หลงเจินไปกับวิถีราคะตัณหาทางโลกพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้ายุทธอุบายของพญามารมาในทุกๆรูปแบบยามใดที่ข้าพงหลายไม่ระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความประมาทไม่เชื่อฟังพระบัตรตักเตือนของพระองค์ยามนั้นข้าพงหลายก็พลาดท่าเสียทีต่อเล่ห์กลของบาปเป็นเหมือนนกที่ติดกับดักติดบ่วงแร้วของวิญญาณชั่วต่างๆทั้งวิญญาณการล่วงประเวณีวิญญาณการพนันวิญญาณศาสนาจอมปลอมที่หว่านคำสอนเทียมเท็จซึ่งท้ายสุดมนุษย์ทุกๆคนต้องรับผิดชอบตามการกระทำของตนเองในวันพิพากษาใครหว่านสิ่งใดก็เกี่ยวเก็บสิ่งนั้นข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดทั้งบาปทางความคิดบาปทางคำพูดและบาปทั้งหมดที่เก็บบ่มไว้ในใจมาช้านานขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆครัวเรือนบนผืนแผ่นดินที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ ขอไฟของพระองค์เผาทำลายกิจการของมารซาตานที่ได้ครอบงำจิตวิญญาณของคนในชนชาติของข้าพงหลายโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจคริสเตียนทุกๆคนในทุกๆคณะนิกายให้แต่ละคนมีใจกล้าในการเผยพระวจนะของพระองค์ทุกๆวันทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมจิตใจของข้าพงหลายให้เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ถือเขาถือเราไม่แตกก๊กกันแต่จะนำของประทานฝ่ายวิญญาณที่มีมาส่งเสริมกันและกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตามพระบัญญัติสั่งของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงเมตตาอวยพรทั้งงานพันธกิจงานธุรกิจทั้งเล็กและใหญ่ของข้าพงหลายให้มีความจำเริญและสำเร็จผลเป็นอย่างดีขอให้การดำเนินชีวิตของบรรดาลูกหลานเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน